การจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ครูประจำวิชา นางสาวกาญจนาสิริ จันทร์เสา ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละอองพรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้ เป็นรายวิชา คณิตศาสตร์ แบบฝึกหัด หน่วยที่ 9 บ้านแสนรัก เรื่องการฝึกเขียนเลข 7 อาราบิก กิจกรรม การทำแบบฝึกหัดร่องรอยการเรียนรู้และชุดเสริมทักษะ วิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่เกี่ยวกับความคิดรวบยอด ตัวเลข จำนวน รูปร่าง การนับและการคำนวณ จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้เด็กนับและรู้ค่าจำนวนตัวเลข 1-7 ได้ เพื่อให้เด็กรู้ทิศทาง ตำแหน่ง ข้างหน้า ข้างหลัง เด็กคะ เดี๋ยววันนี้เรามารู้จักสัญลักษณ์ของเลข 7 กันนะคะ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าสัญลักษณ์ของเลข 7 เป็นสัญลักษณ์อะไร เลข 7 เขียนได้กี่แบบ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สัญลักษณ์ของเลข 7 คือสัญลักษณ์อะไรคะ ว้าว ปืนแฝดนี่เอง ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรนะ ว้าว เลข 7 อาราบิกนี่เอง ตัวต่อไปคือตัวอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ว้าว เป็นเลข 7 ไทยนี่เองนะคะ เดี๋ยวตัวต่อไปเลยค่ะ เป็นเลข 7 ตัวหนังสือนี่เองนะคะ เด็กๆ ตัวต่อไปเลยค่ะ อ๋อ เซเว่น 7 นี่เอง เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามานับและรู้ค่าของจำนวนบ้านกันนะคะ เด็กๆว่าบ้านมีกี่หลัง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ บ้านหลังที่หนึ่ง หลังที่สอง หลังที่สาม หลังที่สี่ หลังที่ห้า หลังที่หก หลังที่เจ็ดเด็กๆคะเด็กๆนับได้7หลังเป็นตัวสุดท้ายคำตอบก็คือ7หลังนะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยววันนี้เรามาเขียนตัวเลขอะไรกันคะเด็กๆตัวเลขอะไรเอ่ยว้าวตัวเลข7อาราบิกนี่เองเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆก็ชูนิ้วชี้ไปกลางอากาศเลยนะคะเรามาเขียนพร้อมกันเลยค่ะ ลากเส้นตรงนะคะจากซ้ายไปขวานะคะลากเส้นตรงจากบนลงล่างเก่งมากเลยค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา ลากเส้นตรงจากบนลงล่างเก่งมากเลยค่ะเป็นตัวอะไรเอ่ยเป็นตัวอะไรคะ ว้าวเลข7อาราบิกนี่เองเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆนะคะ ว่า บ้านมีจำนวนกี่หลังเด็กๆทราบไหมเอ่ยถ้าเด็กๆทราบแล้วเด็กๆก็ตอบแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูด้วยนะคะ เด็กๆคะเด็กๆหยิบหนังสือเล่มสีชมพูนะคะร่องรอยการเรียนรู้ขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆแล้วเปิดไปที่หน้า10เลยนะคะ เด็กๆหยิบใบงานหน้า10ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆนะคะนับจำนวนสิ่งของในภาพแล้วขีดเส้นเฉียงทับตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมที่ตรงกับจำนวนสิ่งของนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าในบ้านของเรามีสิ่งของอะไรบ้างคะเด็กๆมีแก้วนะคะมีพัดลมมีดอกไม้มีแปรงสีฟัน มีส้อมแล้วก็มีกระเป๋านะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้เด็กๆดู1ข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ นับแก้วว่ามีทั้งหมดกี่ใบนะคะ1 2 3 4 5นับได้5ตอบ5นะคะแล้วเราก็มาขีดทับเลข5ลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะส่วนที่เหลือนะคะเด็กๆก็ลงมือทำกันได้เลยค่ะ เด็กคะ เด็กๆหยิบใบงานหน้า 74 ขึ้นมาเลยนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะนับจำนวนบ้านที่ซ่อนอยู่ในภาพแล้วขีดเส้นเฉียงทับตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกับจำนวนบ้านที่นับได้นะคะเด็กๆคะบ้านของเราคือหลังคาสีแดงเด็กๆเริ่มนับกันเลยนะคะเด็กๆนับตัวสุดท้ายบ้านจำนวนเท่าไหร่คือตัวสุดท้ายนั่นคือคำตอบแล้วเด็กๆก็มาขีดทับตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะเด็กๆเด็กๆลงมือทำกันเลยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆหยิบใบงานหน้า 79 ขึ้นมาเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะระบายสีพยัญชนะ ตัววรและพที่กำหนดให้แต่ละหัวข้อแล้วเขียนตามรอยประที่มีค่าเท่ากับจำนวนพยัญชนะลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้เด็กๆดู1ข้อนะคะข้อที่1คือตัววนะคะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6นับได้6เป็นตัวสุดท้ายตอบ6นะคะแล้วเราก็มาเขียนเลข6ตามรอยประลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะทีนี้ส่วนที่เหลือเด็กๆก็ลงมือทำกันเลยค่ะ เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนในหน่วยนี้เด็กสามารถนับและรู้ค่าจำนวนตัวเลข 1-7 ได้ เด็กสามารถรู้ทิศทางตำแหน่งข้างหน้าข้างหลัง เด็กๆให้ผู้ปกครองอัดคลิปการเรียน การทำแบบฝึกหัดและการตอบคำถาม ส่งให้คุณครูเพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็กๆ และนำไปประเมินผลพัฒนาการในการพิจารณาการเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไป จากที่เด็กและผู้ปกครองได้เรียนผ่านบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์แล้วนั้น หากผู้ปกครองมีข้อเสนอแนะ สามารถแสดงความคิดเห็นและข้อติชม ครูผู้สอนจะได้ทำการพัฒนาและปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งให้ผู้ปกครองทำแบบประเมินความพึงพอใจผลงานของผู้เรียน และนำมาส่งกับครูประจำชั้นด้วยนะคะ อันหนึ่งทางฝ่ายวิชาการของโรงเรียนจะนำผลการเรียนการสอนมาทำการประเมินครูผู้สอน เพื่อที่จะได้พัฒนาและปรับปรุงการเรียนการสอนในโอกาสต่อไป เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย